แล้วสี่ผ้าหล่อเบ่งคนทางในส้นเอวรถโซปราป่าเนาะเส้นเกาเส้นเตื้อเข้าเบื้องเดิมต้นมากอะโหตโดดโอ้โหดีเดี๋ยวดีจับป่าเลยเนี่ยของก้อนเนี่ยหนามร้ายเนาะจะจับได้ Đây. Ủa, gần hết đau cả lá nhầy rồi cái lá nhầy nhầy thôi โตายตายเกอบต้องป่วยตายมีฝ่ายยิงถ่างนี้่หรอเท่วนี้เป็นเหตุการเองว่าได้ยังไงเนี่ไขัขาขางข้าเนาะเนาะ สองขาหางครับนี่หางค่านี่บานเื่อนเหียงกวัวเหียงกุ้ยอันนี้จะเป็นหางค่านั่งซุ่มเซี่ยวนันี้เป็นวัดมีบัานนี้คน้องหอหรอบ้านน้องหอวัดมันกำลังเห็ดประตู สิมีเสียงล่มเลยคือตำรวครับไล่ไปได้หรอแกร่มไม่ร่มขาวเสียทานขาบ่เนี่ยหัวหัวยยังเนห่วยค่ำาหัวหัวยค่ำ ต้องนมาต้วกแน่โอ้โยานจะโดดเหยียบตะปูโอไม่แต่งงานบ้านน้องแต่แล้วอเนี่ยบ้านน้องแต่ ผมโอ้โโอโเดินมองเีกป็นจะสีเที่ันดีนะ อันข่ะเฮ้ออุ้ยค่อนข้างข้างอ่ะเสียวยิ้งมาเถียบว่ะโอ้โหเสียวยิ้งมาเถียบเนาะหัวคั้วกระเดกกว่านี้อันนี้คือแห่งงานก็บหัวคั้วยอยู่น้อยหนึ่นนง แค่ไหนได้มขี่รถจักรเนาะมันโดดหน่อยมันก็เลยไปน้ำขังข้างน้ำหิ้มเหมือนหน่อยได้จะถาเรื่องได้ก็อยางได้รนทางดีๆเนาะกัต้องอ่านสีเบียงสายเบียงครัวเคอไปแบบในบอลที่มันแห้งอันนี้คือปกติกับตรองขี่ฟังนั่นเนาไปซอยขามมาฟังนี่เพราะว่าทางนี้มันดีกว่านมีโดดสวนมา รถด,ดมันตนฟุง้งแล้วาพอมาสีสั้นแน่หดเบ่งเอาเลยถามก็นาได้งก็สิงง่ายแบบนี้ท่านีมันยังบมทนันแดงแหงว่ามันฝนยังมีฝนตกอยู่มันได้ไงบ่แหงถานาแดงเต็มหนี่คือแบบ เนื้แเขียวขวบๆได้เลยคิดจะไหนก็นเอาไปอยู่คุณเต็มมันจะออกจากเขื่อนเป็นเขื่อนโดดอนนี้ท่านี้เอื่นอนหรอเคยหน้าหรอกมอง่วงแบบนี้เป็นต้นเคยหน้าลออมันง่ากเอาขาสูอเอส่ีไกล เมือ่อผมซื้อว่าข้างหน้านี่แห้งเด็แห้งเนาะเด็ดแบบเต็มบนทางไปก็ได้เลยต่องไ,งไปน้ำหิ้มเหื่อกะเจ้าเามื่อนี้โอ้โหมันพักกันมาแต่พักกันมาแต่ไซบาได้เลยเมือนนี่มันจินเนาะเหมือนนี่มันจินใหญ่ซิปหาคำเดือนเก่าเนาะเว้ มันได้พักกันมาแต่ใส,ตใส่บาตรกำลังใส่บาทเดี่ยวทางนี่อาจสิใส่บาทจซ่านน้อยนนึงเนาะเปนสาวหลูกสองหระเขินกล่องหเหเ็นกันยิ้ระห่างนี่โอ้โหเันเขินหรือเป็นอาย ไปกับพวกกาทักเนะี่เป็นหานขาเนอะฟังหนิหานขาของวาดแต่วัดเนี่ยงกันแวะสือขนมสื่อนังเป็นฝากร้านฝากดูเนาะมันปล้ายบ่ต้นซัก มสงสัยอันขี่อะไรได้หลยอยางเพราะว่ามองข้างหน้านี่เด็กแห้งอีดีเอแบบโอ้ยบจักสีปัญญาเป็นหวยขบวนเนาะบ้านน้องแตะเมื่อยังจปบะสักอันนี้ก็เป็นขัวเด็กแต่ว่าหย่าอาเนี่ยว่า้หนามันปวดแย่เหมือนกับหนามเต็มก็ฟังสาวดีใส่์ปะ เรืองขนาดนี้ข่อยสิไปยังไรล่ะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเรื่งสภาพเนาะจากก่าบนตัวกจากก่บวบนตรงกิดยังร้ายว่าคอยสิปิดกล่องแล้วก็ขับรถเนาขับเพื่อเดียวบ่าะสิเนาะโอ้ยโอ้ตายตายตายต